น้องหยกครับกระป๋องละหนึ่งร้อยบาทน้องกระป๋องละหนึ่งร้อยบาทนะฮะมีเวลาสามสิบวินาทีนะครับ พร้อม เริ่มครับ
แรง
เก่งไว้มาก ปลาอ่อยๆปลาอ่อยๆ สาม
ธรรมดาธรรมดา เออไปแล้วหกแล้วอ่ะ หกร้อยดีดีดีแม่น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  ร้อยแล้ว แล้วก็ร้อยพัน
เฮ้ยหยก
เก้าแล้ว
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
คุณสุดยอดมากโอ้โหหนูจ๋าปลาเหมือนไม่มีแรง
ใช่
ยอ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 โอ้โห
ไปเรื่อยๆ
แต่ล่วงแต่ล่วง
เออโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอด
เก่งมาก
ทำไปทั้งสิ้นนะครับสิบเอ็ดลูกสิบเอ็ดคะแนน เฉพาะตอนนี้นะครับเงินรางวัลสะสมนะฮะอันนี้เป็นเงินรางวัลสะสมรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทโอเค แต่ที่สำคัญคือสิบเอ็ดคะแนนอ่ามูลนิธิวันนี้ออทิสติกอาจจะได้เอามีหวังเลยอ่ะมีหวังเลย
ตัวเด่นคณะเรา
เขาสิบเอ็ดคะแนนแล้วคุณไทยตอนนี้คุณยังไงดี
ส่งเปรี้ยวมาส่งเปรี้ยวมาเดี๋ยวดูน้องเปรี้ยว
อ่า
เยอะเลย
น้องเปรี้ยวน้องเปรี้ยวเย็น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 มีเวลาสามสิบวิเช่นเดียวกันหวั่นไหวอะไรไหมได้ได้ไหม
สายตา
ต้องการกำลังใจไหมสายตาไม่ค่อยดีต้องการกำลังใจไหมมาพี่หอมเป็นหน้าผาก จุ๊บหน้าผากน้องไง
ไม่ต้อง
โอเคพร้อมนะครับสำหรับน้องเปรี้ยวนะครับทีมคุณไทยนะครับจะทำได้กี่คะแนนนะครับพร้อม เริ่ม
ไป ดี
เออดี แล้วไปแล้ว
ดี โยนไป ไป ปาไปเรื่อยๆแรงแล้วบ้วย เฮ้ยแรงกว่านี้ เอาสบายก้าวขาอะไรเนี่ยอะไร
เริ่มเริ่ม
ไม่เห็นสิ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
อยากจะบอกว่าน้องเปรี้ยวเนี่ยนะเป็นคนที่แม่นขอบขอบตรงนี้มาก ปาไปกี่ลูกโดนขอบนี่เด้งเด้งเฮ้ยหนูจ๋าหนูเล่งมาตรงนี้หนูเล่งมาตรงนี้หรือไง
จริงๆอะปาได้ แต่เสียสมาธิ
เพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะอะไรบอกดิ
อ่ะก็ผมเห็นเขาอะเลยเวลา
ไม่คือชั่วโมงนั้นเนี่ยเด็กมันไม่ได้มองพี่คืออาศัยแบบ
เป็นคนกงๆอะไร
ยังไม่หยุดยังไม่ นี่ติดทีมผมนะทีมผม
เออ
โอเคเดี๋ยวไป
ได้เท่าไหร่
ได้ไปสามสามกระป๋องสามคะแนน
ลูกลูกลูกอายเขาลูกไป
ทำบุญทำบุญ
ผมจะส่งเส้นสมองตัวพ่อไป
เดี๋ยว แล้วบอกเบาหวานเนี่ยเบาหวานเนี่ย
ขี่จักรยานเดี๋ยวนี้ขี่จักรยานออกกำลังกายทุกวัน
ครับผม
ดีจากนี้ผมไอ้ผม
เก็บไว้
เก็บไว้
เก็บไว้ทำไม
เขาบอกให้กินวันละแผ่นได้
อ๋อเหรออ๋อโอเค
เก็บไว้ในสูตรด้วย
เก็บ
ทำอะไรเก็บวันนี้ทำอะไรเป็นรูปแบบ
ขี่จักรยานทุกวัน
ขี่ทุกวัน
วันละกี่คัน
วันละสิบคัน
เมื่อเช้าขี่ป่ะ
ขี่
กี่คัน
สิบคัน
แล้วกลับมากี่คัน
กลับมาเจ็ด
เอาอีกสามอ่ะ
สิบล้อไป
อย่าบอกนะว่าไม่ได้เตรียมกันไว้ พร้อม
ครับผม
นักความนะทีมคุณท็อปครับพร้อมเริ่มผมโบเลยพี่ท็อป
โอ๊ยเอาวะ
เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาอีกอันนี้เอาเยอะพี่ท็อปเลย
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
ตาดีเฉียบมากพี่
โอ้โหนครครับทำไปน่าอัศจรรย์นี่ขนาดนะครับเส้นโลหิตในสมองแตกถึงสี่เส้น หมอนี่ปั๊มหัวใจฟื้นขึ้นมาได้
แต่สุดท้ายแล้วยังไง
ทำไปได้ยี่สิบป๋องยี่สิบคะแนน นี่นี่คือพรสวรรค์ใหม่ที่เขาเพิ่งค้นพบว่าตัวเขามีความสามารถ ตกใจไม่คิดดอกทีวีนี่ โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ส่งมา
โอเคสรุปก่อนตอนนี้นะทีมคุณทำไปสามสิบเอ็ดต่อสามคะแนน ไปเยอะไปเยอะตอนนี้เงินรางวัลสะสมนะ สามพันสี่ร้อยบาทครับ
ว่าไงนะ
ถ้าไม่ถึงยี่สิบแสดงว่าพี่ยังไม่หาย
จัดไปจัดไป
กดดันเลยนะ
มือหายชายังมือหายชายัง
ข้างซ้ายชานิดนี้
ข้างขวา
ข้างขวากาแฟหน่อยนึง
ขอบคุณมากครับ แม่มีเป็นตับตับ โอเคพร้อมแดนนี่ครับทีมของคุณไทยนะครับตอนนี้ทีมคุณไทยตามอย่างรุนแรงเลยนะฮะวันนี้พร้อม เริ่ม หนึ่ง เดิน สาม สามลูกสามสี่ ห้าหก หกแล้ว หก เจ็ดแปด
เฮ้ยเยี่ยม
แปด สิบ ดีดีดีสิบแล้วสิบ สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสอง
ห้า
พี่แดงเลยแล้ว
สี่ สามสอง
พี่แดง
หนึ่ง
ขามันมาอย่างเงี้ยพี่ขามันมาอย่างเงี้ย
นักคอมเลย
ลากมันมา
เดี๋ยวเฮ้ย
ผมอีกนะ
นักคอมเลยผมยังไม่พูดสักคำนักคอมเลยไปถึงเนี่ยผมพูดไหมผมพูดไหมไม่ได้ดูนะไม่ได้ดูไม่ดูนะครับ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น ทำบุญไม่เป็นไรทำบุญอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไปไกล ขาซ้ายมันดีมันก้าวไม่ออกถ้าไปได้ขาซ้ายไปอย่างนี้แล้ว นิดหน่อยนิดหน่อยได้
โอเคโอเคโอเค
ได้อยู่ครับป๋า
โอเคโอเคแดนนี่ครับทำไปสิบสี่กระป๋องสิบสี่คะแนน แต่ก็ยังยอดอยู่ดีนะฮะยังตามอยู่ถึงโอ้โหประมาณสิบสี่กระป๋องอ่ะ
บุยบุย
นะตามอยู่ถึงสิบสี่กระป๋องด้วยกันนะฮะแต่ตอนนี้เงินรางวัลสะสมครับ สี่พันแปดร้อย บาท
เราพี่
เอาใครเอาใคร
หนูไปเองค่ะ
คุณท็อปฮะหัวหน้าทีมนะครับตอนนี้ทีมคุณนำอยู่สามสิบเอ็ดแต้มนะฮะโอเคสามสิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดนำอยู่สิบสี่แต้มพร้อมสามสิบวิ เริ่ม โอ้โหไม่โดนไม่โดน สูงหน่อย ต่ำโอ้โหต่ำต่ำลง สาม
ขอไป
สามลูกแล้ว สี่ ห้าหก
โอเค
หกนะหกนะ เจ็ดแล้ว เจ็ดยังเจ็ดอยู่ครับยังเจ็ดอยู่
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อยทำไปทั้งสิ้นนะฮะแปดกระป๋องแปดคะแนน ตอนนี้ครับทีมคุณท็อปนำห่างไปอีกแล้วครับตอนนี้เป็นสามสิบเก้าต่อสิบเจ็ดคะแนน เงินรางวัลสะสมฮะตอนนี้ ห้าพันหกร้อย บาท ต่อไปเป็นใครฮะ
ครับนุ้ยครับพี่
นุ้ยฮะน้องนุ้ย
นุ้ยจังดุง
เดี๋ยวนุ้ยถือเองพี่
นุ้ยจังดุงลุย
ได้ได้ได้
นุ้ยเลยนะฮะ
นุ้ยจังดุง
จังดุงจังดุงปุ๋งหยิมพูดได้แต่ไม่มีคำแปล ไม่รู้มันก็อยู่ๆมันก็ตั้งให้ผมครับ
พร้อมคุณนุ้ย
ครับ
คุณต้องตะยี่สิบสองลูกอย่างต่ำอ่ะ
ได้แล้วนุ้ยได้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรผมเหลืออีกสองคนเหลือบอลเหลือพี่ไทยด้วย
แต่เขาก็เหลืออีกสองเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไร
เหลืออีกสองเหมือนกัน
ดูแล้วหลังๆไม่ค่อยเท่าไหร่
พร้อม
เร็วเร็วเร็วอย่าเล่นแล้วพอไม่เอาไม่เล่นแล้ว
พร้อม
เข้างานแล้ว
เริ่ม มา
เฮ้ย
โอ้โหคุณนุ้ยเฮ้ยสองลูกเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่มีกระป๋องเลยวะ
สอง สาม เจ็ดลูกแปด แปดอยู่เก้า สิบ สอง สามสี่
สี่ สาม
นิดเดียว
สอง หนึ่ง
สิบสี่ ขอเวลากรรมการนับหน่อยเพราะบางลูกอาจจะตกไปสองบางลูกอาจจะตกไปหนึ่ง
ครับ
อ่าทำไปทั้งสิ้นนะครับสิบห้ากระป๋องสิบห้าคะแน สองนะฮะโอ้โหถือว่าตีตื้นขึ้นมานะตอนแรกห่างไปเยอะนะฮะแต่ตอนนี้นะครับตามอยู่เจ็ดคะแนนสามสิบเก้าต่อสามสิบสองครับ
ไปลุ้นไปลุ้นสีสูสี
แค่เจ็ดแต้มนะฮะเงินรางวัลสะสมตอนนี้ครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท อ่ะต่อไปทีมคุณท็อป
ตรงนี้เลยค่ะ
เหลือสองคนกอบโชคกับ
ได้
เอ้าจตุรงค์ไว้สุดท้ายนะ
เอาโอ้ยตัวเด่น
โอ้ตัว
ตัวเด่นตัวเด่น
เหลือสามสิบวิครับ
ครับ เนี่ยสอนสอน
ถ้าทับตรงๆปั๊บถ้าแรง
สอนอีกแล้ว
จะตก
แรงมันกระตุกเชื่อไหมครับ
ไม่น่าก็ไม่สอน
พร้อมสามสิบวินาทีครับเริ่ม ลูกที่หนึ่งครับ
โอ้ยืนไป
ไปสอง
นิ่งๆ
สองแล้ว
เข้าปากยัง
สามสี่เนี่ยสี่ลูกเอาไปบนไปลงมาต่ำๆ
กอดต้องกดกด
กดไปกดไป ห้า
กดกดหน่อยพี่กอบ
ไอ้บอลตัวนี้ตรงนั้น
ห้า
สี่ สาม สอง หนึ่ง
เอาละครับมีลุ้นครับตอนนี้คุณกอบโชคทำมาได้ค่อนข้างน้อยนะ
เก่งนะเนี่ย
ห้ากระป๋องห้าคะแนน ตอนนี้ถือว่านำไป สี่สิบสี่ต่อ สามสิบสองแต้ม
ดูคนนี้
สิบสองลูกนะสิบสองกระป๋องนะเงินรางวัลรวมครับ เจ็ดพันหกร้อย บาท ตอนนี้เหลือคุณบอลกับคุณไทย
เอาใคร
ครับคุณไทยเอาใคร
เอาจาบอลก่อน
บอลก่อน
เอาเดี๋ยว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 เอาบอลไปท้ายได้ไหมเอาท้ายก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าท้ายไม่ใช่คู่ต่อสู้ผม
โอ้โหตายแล้ว
บอลไปบอลอย่าไปฟังอย่าไปฟัง
เพราะว่า
ทำไมทำไมเราไม่ไม่ไม่ต้องฟังเขาเพราะอะไรฮะ
อดีตการใช่แต่ปัจจุบันมันตกไปแล้วครับตกไปแล้วครับเรื่องแรง
ไม่ไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจเราอย่าไปหวั่นไหว
อย่าไปให้ราคาเขา
อย่าให้ราคา
หลังๆนี่มันเปรียบคำพูดผมเป็นอากาศไปแล้ว
เป็นอากาศแล้ว
ดีๆน้องดีๆอย่าเล่นอย่าให้มันเยอะดูพี่
อะไรนักหนาเนี่ยฮะอะไรเด็กมันจะปาไป
ไม่ใช่ทีมเราจะไปเดินบ่นใกล้มาทำไมตรงนี้
จะไปยืนบ่น
ใช้กำลังวะพรุ่งนี้วะ
นี่นี่
อย่าไปเล่นมันมากเด็กมีครูบาอาจารย์เด็กมีของ
อีตังเมนะอีมาตาตาปีอีตังน้ำมาติ เมื่อกี้ปลุกอะไรครับเนี่ย
โอ้โหเล่นของ
อะไรฮะตัวอะไรฮะ
ตัวเลยมังกรอีตังเมนะมาติ
ตัวอะไรนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรครับ
แมงป่องแมงป่อง
แมงป่องนะฮะ
อีถาเบงนะ
เนี่ยอาจารย์พอเถอะ เอาออกมาเถอะของอ่ะ
จะได้ขังขัง
น้องเมย์อีเบทาอีมาฮามาอีมาปะ
อะไรจิ้งจกสักจิ้งจกจอก จิ้งจกจะมาทำไมเราเขามังกรเขามังกรเสียงมันไม่ตกโอ้โห
สงสัยสงสัยจิ้งจกกินเหยื่อเห็นติดฟันอยู่อะ
ปะโถ ซึมปลุกก็จะปลุกให้มันแรงเขานี่
อีทางเบียร์ตีแล้วโหตุ
มันไม่รู้ตัวนะนะ มันไม่รู้ตัวนะนะ
ไปดูเสือลงไปปากทางแล้ว
หมาไม่รู้ตัวเลย เดี๋ยว จะมีใครปลุกอะไรจะทุกไหม
เนี่ยหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ว่าคงมีรวมทีม โอ้ยคุณเนี่ย
มายี่สิบห้าลูกบอล จัดไป
อย่างน้อย
ต้องการเพียงสิบสองจะมาเสมอ
ครับผม
อ่าพร้อมนะฮะสามสิบวิครับพร้อม เริ่ม สอง สองลูกครับ สามสี่ห้าหก หก เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วสิบสองโอ้โหสิบสอง โอ้ยไปรู้เลย สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก เอ้ยไป เอ้ยสิบหก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เยอะ โอ้โห โอ้โหคุณบอลนี่ทำไปได้สุดยอดเลยฮะต้องการเพียงสิบสองนะฮะแต่ตอนนี้ทำไปสิบเก้ากระป๋องสิบเก้าคะแนน
เท่ากันเหรอเท่ากันป่ะเท่ากันเหรอสี่สี่เหรอ
ไม่ฮะห้าสิบเอ็ดนะตอนนี้เขานำคุณแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่คนเล่นอะเท่ากันใช่ไหม
ใช่
คนเล่นเท่ากันสี่ต่อสี่ครับตอนนี้จากที่ตามเยอะมากเลยนะฮะตอนนี้ทีมคุณไทยครับแซงขึ้นมาเป็นห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบสี่ครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว
นำมาขึ้นนำไปเจ็ดกระป๋องเลยขึ้นนำไปเจ็ดกระป๋องเลย
เป้าหมายพี่มีแค่สามสิบเท่านั้น เอาให้ครบทุกใบ
ตอนนี้นะฮะเงินรางวัลรวมทั้งสิ้นนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาท
เอาแล้วเอาแล้ว
จะบอกให้วิธีการเนี่ยนะเราอย่าไปเฟี้ยงหรือไปโยนหรือไปแรงๆนี้วิถีมันจะไปเลยมันจะเพี้ยนเลย เออถ้าจะใช้ความแรงเราต้องไปทางนี้ครับเอียงไปอย่างนี้ครับ ไปอย่างนี้อย่างเดียวแล้วจะแม่นครับ
จะลอง
จริงครับ
เดี๋ยวผมจะดูเดี๋ยวผมจะดู
พร้อมนะฮะตามอยู่เจ็ดกระป๋องครับ
เอาเลยเยอะลง
อย่าทำแบบนี้จำไว้
เออ พร้อม
เอาเยอะลง
พร้อม
เฮ้ยเหรอเฮ้ยเนี่ยมันอย่างนี้เอา
นี่เขามายืนตรงนี้ทำไมวะพี่
เออนี่เฮ้ย
พี่ฟองเลยพี่ฟอง
ขอโทษ
พร้อม เริ่ม หนึ่ง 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 หนึ่ง
มาแบบคนอื่น
หนึ่ง
ได้
สาม
แม่นอันบน
สี่
แม่นอันบน
ห้าหก หกแล้ว เจ็ด
เขาอะ
เอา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 
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่
ทำไปได้สิครับคุณจตุรงค์สิบสองกระป๋องสิบสองคะแนน แล้วคุณเคยเห็นเด็กดื้อไหมเคยเห็นเด็กดื้อไหมเด็กดื้อคือบอกต้องทำท่านี้คือมันไม่โดนแล้วอ่ะแต่ก็ต้องทำ
ใช่ลั่นลั่นวาจาไปแล้วอันบนอันบนโดนเกือบทุกอันเลย เขาเรียกแม่นบน
ยังจะเอาเก่งกาจ
อันนั้นเหลือไหมล่ะอันบนเหลือไหมล่ะ
ไม่เหลือ
แต่ล่างเหลือเกือบหมด
โอเคครับตอนนี้ กลับขึ้นมานำนะแต่ว่าเล่นมากกว่า
กลับมานำแล้ว
ห้าสิบหกต่อห้าสิบเอ็ดคะแนน
เอาละเอาละ
ตอนนี้
อยู่ที่คุณไทย
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยบาท
พี่ไทย
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยบาทครับคุณไทยครับคุณต้องการห้าลูกขึ้นไป ถ้าได้ห้าลูกเสมอหารสองเลยแบ่งพร้อม มีเวลาสิ้นสามสิบวินาทีครับคุณไทยเป็นคนสุดท้ายนะตอนนี้ตามอยู่ห้ากระป๋องด้วยกันพร้อมเริ่ม นี่ไม่โดนครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยครับ สอง สามสี่ห้า ห้าแล้วห้าแล้ว
นั่นแหละก้อนนั้นแหละ
หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแล้ว
เอาไปใช้
เฮ้ยมีมีเป๋เว้ย
มีเป๋
แล้วเจ็ด
เป๋หนักเลยอ่ะ
กดกด
โอ้ยเป๋หนักเลยอ่ะ
เลยแล้วเลย
ห้า
อะไรอ่ะ
สาม สอง หนึ่ง
นั่นแหละ สุดท้ายแล้วคุณไทยทำไปทั้งสิ้นสิบกระป๋องสิบคะแนน ตอนนั้นวันนี้นะฮะคุณไทยนะครับต้องการเพียงห้าแต่ทำไปถึงสิบนะครับตอนนี้คะแนนของทีมไทยนะฮะเป็นหกสิบเอ็ดคะแนน โอ้โหหกสิบเอ็ดเท่านั้นวันนี้หกสิบเอ็ดต่อห้าสิบหกนะผู้ชนะคือทีมของคุณไทยครับ ทีมของคุณไทยเป็นผู้ชนะนะฮะเงินรางวัลรวมสะสมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเป็นของมูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับ
ขอขอบคุณรายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรและพี่ๆทีมดาราทุกคนนะคะที่ร่วมเล่นเกมมอบเงินบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กโสสะเพื่อสร้างครอบครัวทดแทนถาวรให้กับเด็กๆทั้งหมดเจ็ดร้อยคนของมูลนิธิเด็กโสสะค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ